มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โปรดเกล้า พระราชทานยศพลโทหญิงสังวาลย์ สิริวชิรภักดิ์ และนายทหารอีก 7 นาย วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศฝ่ายทหารสัญญาบัตร โดยมีใจความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศฝ่ายทหารสัญญาบัตรต่ำกว่าชั้นนายพล อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 15 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ประกอบมาตรา 4 และมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ พ.ศ. 2560 มาตรา 10 และมาตรา 13 และมาตรา 15 แห่งพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ พ.ศ. 2560 และมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติยศทหาร พุทธศักราช 2479 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศฝ่ายทหารสัญญาบัตรต่ำกว่าชั้นนายพล จำนวน 8 นายดังนี้ 1. ว่าที่พันเอกประสิทธิ์ วงศ์อินทร์ เป็นพันเอก 2. ว่าที่พันโทหญิงสังวาลย์ สิริวชิรภักดิ์ เป็นพันโทหญิง 3. ว่าที่พันโทหญิงอรพิน หิมวัน เป็นพันโทหญิง 4. ว่าที่พันตรีหญิงมยุรี ฟุ้งสกุล เป็นพันตรีหญิง 5. ว่าที่ร้อยเอกนรเทพ แสนทวีสุข เป็นร้อยเอก 6. ว่าที่ร้อยโทถนอม สอนสะอาด เป็นร้อยโท 7. ว่าที่ร้อยโท กาญจนพันธ์ ขันตี เป็นร้อยโท 8. ว่าที่ร้อยโท บัณฑิต จำเนียรกุล เป็นร้อยโท ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษา และขอขอบคุณสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ